สวัสดีครับผมต้นเพชรยนต์นะครับวันนี้อยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพ วันนี้มีคู่แฝดตัวท็อปเข้ามา สอง คันนะฮะวันนี้เราก็มาจับทำรีวิวคู่กันเลยทั้ง สอง คันสำหรับรุ่นนี้เป็น Toyota Hilux Revo ตัว Double Cab Prerunner ยกสูงตัวท็อป Auto นะครับเป็น สองจุดสี่ G ปี สองพันสิบเจ็ด ใช้งานน้อยๆ สภาพเดิมๆนางฟ้าทั้ง สอง คันนะครับเป็นสีบรอนเทาสวยงามเลยคันนี้ได้เกียร์ออโต้ตัวท็อปปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะไมล์หลักหมื่น วันนี้นะฮะราคานี้ราคาเดียวทั้งสองคันนี้นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับรุ่นนี้นะฮะถ้าใครติดตามในรีวิว YouTube จะเห็นว่าคันนี้ผมเคยส่งไปที่โคราชนะฮะตอนนั้นอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น บาท วันนี้นะฮะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ราคาเดียวตัวท็อปด้วยนะฮะผมมี สอง คันให้เลือกกันนะครับสำหรับทะเบียนนี้ เจ็ดศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับผมไมล์วิ่งอยู่ แปดหมื่นแปดพัน กิโลนะครับแล้วก็ เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่ง นะฮะไมล์วิ่งอยู่กับ เก้าหมื่น นิดๆนะฮะสองคันนี้ราคาเดียวนะฮะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของความสวยงามทั้งสองคันนี้กันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะฮะรายละเอียดหน้ารถนะฮะมาพร้อมชุดโคมไฟโปรเจคเตอร์นะฮะมีไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light ครบเลย ไฟสปอตไลท์ครบ รายละเอียดสีรถเดิมๆ สวยๆ สภาพนางฟ้ากันเลยนะกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะฮะ สีนี้สวยนะครับ สีนี้ดูแลรักษาง่ายด้วย แล้วก็คันนี้ได้เกียร์ออโต้นะฮะตัวท็อป สองจุดสี่ G ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วยังแถมแคลรี่บอยมาให้ด้วยนะสภาพแบบนี้ราคาแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะสำหรับคันนี้ได้ยางปี สิบเก้า ทั้ง สี่ เส้นนะครับผมยางใหม่ปี สิบเก้า สี่ เส้นเลยนะฮะเป็นยางดันลอปแม็กเดิมๆคู่ตัวจากโรงงานนะรายละเอียดด้านข้างนะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบเลย แล้วก็กระจกพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างที่เป็น แอล อี ดี สีส้ม นะฮะสวยงามบันไดข้างสมบูรณ์เดิมๆเลยนะฮะสีดำนะครับ ตัวมือจับเป็นโครเมียม ติดฟิล์มให้เรียบร้อยคันนี้เป็นฟิล์มรามิน่า นะฮะติดฟิล์มให้เรียบร้อยเป็นฟิล์มรามิน่านะยางใหม่ทั้งสี่เส้นปี สิบเก้า แล้วก็คันนี้ได้แครี่บอยสีเดียวกับตัวรถมาด้วย นะครับโอ้โหคุ้มค่าแบบนี้ นะมีเข้ามาแค่สองคันเท่านั้นต้องบอกเลยว่าสองคันนี้ นะปรับสภาพเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานสำหรับเจ้า Hilux Revo Double Cab สี่ประตู Prerunner ยกสูงเกียร์ออโต้ตัวท็อปนะฮะ สองจุดสี่ G นะสภาพสวยๆนางฟ้าแบบนี้อยู่ที่เพชรยนต์เรียบร้อยแล้วสองคันมีสองคันเท่านั้นนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก โทรเข้ามาแอดไลน์เข้ามาได้เลยที่เบอร์นี้ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการ นะฮะก็มาพร้อมกล้องมองหลังคันนี้โลโก้ต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์ นะกันชนท้ายไม่มีการชนรถสภาพเดิมๆนางฟ้าเลยนะฮะคันนี้ สวยงามเดิมๆกันเลยทีเดียว นะฮะ รถสภาพเดิมๆนางฟ้าใช้งานน้อยๆนะฮะไม่มีการบรรทุกของหนัก นะดูจาก liner ได้เลยอ่ะนี่นะฮะ ดู liner นะครับนี่ครับคงรูปสมบูรณ์เดิมๆนะฮะไม่มีการบรรทุกของหนักนะครับรายละเอียดหัวน็อตนะเดิมๆจากโรงงาน นี่นะครับมาร์คสีเม็ดอาร์คอยู่ครบ นะครับผมได้แคริบอยด้วยคันนี้นะฮะ ได้แคริบอยไปใช้งานด้วยดูนะฮะเม็ดอาร์คมาร์คสีอยู่ครบเม็ดอาร์คครบรอยซีลเดิมๆจากโรงงาน รถไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการชนมาอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้ใครสนใจรีบเลยนะฮะราคา ห้าแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ใช้งานเพียงแค่ เก้าหมื่น กว่าโลนะไมล์เดิมไม่มีการกรอใหม่ นะครับรายละเอียดตัวท็อปแบบนี้มีเข้ามาแค่สองคันเท่านั้นมาคู่แฝดเลย ใครสนใจถูกโฉลกกับเลขทะเบียนไหนก็รีบจองล็อกรถไว้กุญแจรีโมทมีให้สองชุดนะครับกุญแจรีโมทมีให้สองชุด นี่นะครับรายละเอียดครบครันเดิมๆเลยนะแล้วก็ดูภายนอกกันก่อน ก่อนที่จะเข้าไปดูภายในนะฮะคันนี้ได้ยางปีสิบเก้าสี่เส้นนะฮะทะเบียนนี้นะไมล์วิ่งอยู่ เก้าหมื่น กับ อ่า เก้าหมื่น กับอีกหกร้อย กว่าโลนะฮะหกร้อยเก้าสิบสี่กิโลเมตร เก้าหมื่น นิดๆนะฮะคันนี้ ทะเบียนนี้นะฮะหกกพเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งนะครับผมรายละเอียดเดิมๆภายนอกเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับตามมาเลยครับ เข้ามาชมรายละเอียดด้านในของเจ้า Hilux Revo สี่ประตูออโต้ตัวท็อปคันนี้กันนะฮะ แน่นอนครับตัวเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคนขับแน่นอนสำหรับตัวท็อปนะครับผมกระจกขึ้นบานนะฮะกระจกขึ้นลงนะฮะเป็นระบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ แล้วก็ตัวแผงประตูนะฮะเป็นสีดำ นะสลับด้วยบุนุ่มนะสีน้ำตาล เป็นหนังสีน้ำตาลตัวสีเดียวกับตัวเบาะนะฮะแล้วก็มีแถบคาดที่เป็นสีเงินนะ ก้านมือจับเป็นโครเมียม central lock มีให้ครบกระจกปรับไฟฟ้า นะครับ พวงมาลัย multifunction ครบครัน นะระบบเกียร์นะครับเกียร์ออโต้ ขับง่ายนะครับผมแล้วก็สามารถปรับเลือกโหมดได้จะเป็นโหมด Eco ประหยัดน้ำมันหรือจะโหมดโหมด Power ต้องการอัตราเร่ง นะฮะระบบ Air Auto หน้าจอ ดี วี ดี กล้องมองหลัง Navigator นำทางครบเลยนะฮะ ตัวเบาะนะฮะเดิมๆคู่ตัวเลยนะฮะเป็นเบาะหนัง สีน้ำตาลสวยงาม นะฮะทั้งชุดเลยนะครับ นี่นะครับเป็นเบาะหนังเดิมๆคู่ตัวทั้งชุด นะครับ ย้ำเลยนะฮะคันนี้รถเดิมรถสวยสภาพนางฟ้าจริงๆนะไมล์น้อยๆ หลักหมื่นนะครับปีสองพันสิบเจ็ด นะครับสวยงามเลยเดิมๆตัวเบาะห้องผู้โดยสารก็ มีที่วางแก้วให้ด้วยนะคอนโซลแอร์ด้านหลังนะฮะครบ นะครับคอนโซลด้านหน้าสวยงามเดิมๆนะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ Toyota Hilux Revo สี่ ประตูยกสูง เกียร์ออโต้นะครับ เป็นรุ่น สองจุดสี่ G ตัวท็อป เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเจ็ด ใช้งานเพียงแค่ เก้าหมื่นหกร้อย กว่าโล สำหรับคันนี้ทะเบียนนี้นะครับ ราคาพิเศษด้วย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะพลาดแล้วพลาดเลยนะฮะ รถรุ่นนี้สเปคนี้ แล้วก็ราคาแบบนี้นะฮะ กับการใช้งานน้อยๆแบบนี้หายากมากๆนะครับ ถ้าใครสนใจรุ่นนี้หรือว่าตามหาสเปคนี้อยู่ ไม่ควรพลาด เดี๋ยวเรามาเราเลขไมล์กันนะฮะ นี่สตาร์ทเครื่องนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายมาก อ่า นี่ครับเลขไมล์หน้าปัดเรือนไมล์โชว์ครบสมบูรณ์ เก้าหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรสำหรับคันนี้นะหน้าจอ ดี วี ดี กล้องมองหลัง และ Navigator นำทาง ครบเลย ระบบ แอร์ Auto นะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะหัวเกียร์ไม่มีถลอกไม่มีรอยสึกนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้ขับง่าย คอนโซลด้านหน้าสวยงามนะเดิมๆ นี่นะครับ คอนโซลด้านหน้าสวยงามเดิมๆ พวงมาลัย multifunction ครบครันนะครับผมสวยงามเลยคันนี้ ใครสนใจรีบเลยนะฮะ ใช้งานน้อยๆ เก้าหมื่นกิโลนะฮะคันนี้ราคาพิเศษ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก มีแค่สองคันเท่านั้นที่เข้ามานะคู่แฝดใครสนใจคันไหนรีบเลยนะฮะราคานี้ราคาเดียว ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะฮะรายละเอียดรถเดิมๆแบบนี้พลาดไม่ได้ถ้าใครสนใจนะฮะสภาพนางฟ้าแบบนี้หายากนะครับ ลูกค้าครับ แถมมันได้แคดดี้บอยไปด้วย ได้ยางปี สิบเก้า สี่เส้นสำหรับคันนี้ เลขไมล์เก้าหมื่นกว่าโลนะครับ นี่นะฮะอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่มาดูรายละเอียดด้านหน้ากันหน่อยอันนี้คือไฟ แอล อี ดี นะฮะ Daytime Running Light ส่องสว่าง ครบสมบูรณ์นะฮะนี่นะครับ สตาร์ทเครื่องอยู่นะฮะ เครื่องเดินเรียบมาก ไม่มีสะดุดเลยนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ เข้าศูนย์โตโยต้าได้ทุกศูนย์เลยนะครับ maintenance ง่าย ไม่มีปัญหาจุกจิก แล้วก็ได้ตัวท็อปแบบนี้และราคาแบบนี้หายากจริงๆ ถ้าใครสนใจต้องรีบเลยนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูคันที่สองกันหน่อยนะฮะ ทะเบียนนี้เลย เจ็ดศูนย์ห้าหนึ่ง อันนี้เคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่ง ตอนที่ยังปรับสภาพไม่เสร็จนะฮะ ตอนนี้ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูกันนะครับ อ่ะมาดูกันของคันนี้นะฮะ ทะเบียน เจ็ดศูนย์ห้าหนึ่ง นะฮะ มีสองคันให้เลือก คันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน คันนี้ใช้งานอยู่ที่ แปดหมื่ แปดพัน กว่ากิโลนะฮะก็เลขไมล์สูสีใกล้เคียงกันเลย สภาพเดิมๆนางฟ้าเหมือนกันนะใครถูกโฉลกเลขทะเบียนนี้ก็จองล็อกรถไว้ เดี๋ยวมาดูภายนอกกันนะครับ เหมือนเดิมเลย ชุดกระจังหน้าโครเมียมนะมาพร้อมไฟโครมไฟโปรเจคเตอร์นะมีไฟ Daytime Running Light ที่เป็น แอล อี ดี นะไฟสปอตไลท์มีให้ครบนะครับกระจังหน้าก็เดิมๆนะฮะสวยงามเดิมๆนะครับสีสวยสีเดียวกันสีเดิมนะฮะสีบอลเทานะครับสีนี้ดูแลรักษาง่ายนะครับผมนี่นะครับสวยงามสีเงาฉ่ำมากนะครับด้านข้างนะฮะโลโก้ต่างๆก็อยู่ครบสมบูรณ์กระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเหมือนกันรุ่นเดียวกันสเปคเดียวกันนะฮะให้ท่านเลือกเลยความสวยความเดิมเหมือนกันนะบางคนอาจจะชอบเลขทะเบียนแบบนี้นะครับบันไดข้างเดิมๆสีดำนะกุญแจรีโมทสองชุดเหมือนกันนะครับมือจับเป็นโครเมียมคันนี้ติดฟิล์มลามิน่ามาให้เหมือนกันนะรายละเอียดนี้คู่แฝดเลยนะฮะสวยงามเดิมๆแม็กแท้อัลลอยจากโรงงานนะครับเดิมๆคู่ตัวเหมือนกันนะครับสวยงามนะครับคันนี้ใครสนใจคันไหนรีบเลยนะฮะผมเป็นตัวท็อปเหมือนกันด้วยนะฮะ สองจุดสี่ G Auto ปี สองพันสิบเจ็ด นะรายละเอียดด้านหน้าด้านหลังเดิมๆนะครับด้านหน้าด้านหลังเดิมๆแคริบอยด้วยนะฮะแคริบอยเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัวการใช้งานคันนี้ก็รับประกันเลยนะฮะรถใช้งานเดิมๆไม่มีการกอไมล์ไม่มีการเกี่ยไมล์แล้วก็ตัว liner นะครับไม่มีการบรรทุกของหนักนี่นะฮะตัว liner เดิมๆคงรูปสมบูรณ์นะครับผลลัพธ์ต่างๆเม็ดอาร์ครอยซีลเดิมๆนะฮะรถไม่มีการชนไม่มีการเคลมมาอย่างแน่นอนอันนี้คือฝาท้ายนะฮะของคันนี้นะครับเดิมๆเลยเห็นว่าตัว liner เนี่ยทรงรูปสมบูรณ์เลยนะครับไม่มีการบรรทุกเหล็กไม่มีการบรรทุกของหนักอย่างแน่นอนนะรายละเอียดรถเดิมๆคันนี้ก็ราคาเดิมนะฮะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นกับการใช้งานเพียงแค่ แปดหมื่นแปดพัน กว่ากิโลใครสนใจคันนี้ทะเบียนนี้ก็รีบโอนจองล็อกรถไว้ด่วนเลยนะฮะช้าอาจจะไม่ทันนะครับผมเหลี่ยมสันประตูเดิมๆนะฮะสีเงาฉ่ำนะฮะสมบูรณ์ครบคันนะฮะมาเป็นคู่เลยนะฮะจองก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวพอรีวิวภายในภายนอกคันนี้เสร็จแล้วผมจะเปิดห้องเครื่องให้ดูทั้งสองคันเลยนะรีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูภายในคันนี้กันหน่อยตามมาเลยครับ อ่ามาดูภายในของเจ้าคันนี้กันนะครับผมแล้วก็ภายในก็เดิมๆเหมือนกัน ใช้งานใกล้เคียงกันนะฮะไมล์หลักหมื่นเหมือนกัน นะตัวแผงประตูก็สเปคเดียวกันเลยนะฮะบุนุ่มสีน้ำตาลมาให้ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานออโต้ฝั่งคนขับ central lock มือจับเป็นโครเมียม นะครับสวยงามเบาะปรับไฟฟ้าคนขับ นะผม แล้วก็พวงมาลัย multifunction ครบครัน นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตรเท่านั้น นะฮะสวยงามเดิมๆเลยนะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ ก็มีสองโหมดให้เลือก Eco กับ Power นะฮะ ระบบ Air Auto หน้าจอ ดี วี ดี กล้องมองหลังครบเลยนะครับ พร้อม Navigator แผนที่นำทางนะฮะ คอนโซลด้านหน้าก็สวย ด้านในสวยเพดานสะอาดเบาะเดิมคู่ตัว นะครับ เบาะเดิมๆคู่ตัวทั้งชุด และทั้งสองคันเลยนะฮะ รายละเอียดห้องผู้โดยสารก็เบาะเดิมๆคู่ตัวนะฮะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาล นะครับ คอนโซลแอร์เดิมๆด้านหลังนะฮะ แล้วก็ตัวเบาะ ก็มีที่วางแก้วให้เหมือนกัน นะครับ รายละเอียดทั้งสองคันนี้เดิมทั้งชุดเลย ใครสนใจคันไหนถูกโฉลกกับคันไหนก็ แนะนำแจ้งผมมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนสำหรับสองคันนี้ คู่แฝดมาเพียงแค่สองคันเท่านั้น ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เจ้า Toyota Hilux Revo นะครับ สองจุดสี่ Auto สี่ ประตู Prerunner ตัวท็อปปี สองพันสิบเจ็ด ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ราคาเดียวเท่านั้นนะครับ สองคันนี้จองคันไหนรีบเลย เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ของสองคันนี้กันตามมาเลยครับ เอาละครับ เรามาดูรายละเอียดของห้องเครื่องทั้งสองคันนี้กันนะฮะ เริ่มต้นที่คันด้านซ้ายมือก่อนทำเป็น เจ็ดศูนย์ห้าหนึ่ง นะฮะ มาดูความสภาพความสดความเดิมของห้องเครื่องกันหน่อย ว่าจะเดิม นะสมคำร่ำลือหรือเปล่านะฮะ นี่เลยนะฮะ รายละเอียดตัวคันหน้าหม้อน้ำเดิมๆ จะเห็นได้ว่าตัวเลข หรือตัวอักษรโค้ดต่างๆอยู่ครบเลย นะครับ โค้ดยังไม่จางเลยนะนี่ฮะ เดิมๆเลย นะครับ เครื่องสะอาดนะครับ มาร์คสีโรงงาน หัวน็อตเดิมๆไม่มีการถอดนะครับ เดิมสนิทเลยนะครับผม รอยซีลตะเข็บมาร์คนะครับ เดิมๆเลย นะ ฝากระโปรงเดิมๆ นี่แหละฮะ ความเดิมความสดของ เจ้ารีโวสองคันนี้ นี่นะครับ ฝากระโปรงเดิมๆเลย นี่นะครับ มากันแบบแพ็คคู่เลยนะครับ ราคาพิเศษ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รายละเอียดเดิมๆนะฮะ ตัวเพจ นะตัวเพจเดิมๆเลยนะฮะนี่ครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบเลย หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆสนิทไม่มีการเคลมสี อ่าคันนี้เดิมๆนะฮะแบต Panasonic หม้อพักต่างๆขาวใส นะครับเครื่องไม่มีการเปิดฝาเครื่องไม่มีการถอด นี่นะครับ mark สีโรงงานอยู่ครบ นะฮะ เดิมๆคู่ตัวเลยนะฮะ ต้องบอกเลยว่าทั้งสองคันนี้นะฮะไม่แตกต่างไม่แพ้กันเลยสำหรับความเดิมอ่ะคันที่สองมานะฮะนี่ครับ โค้ดต่างๆอยู่ครบ